สวัสดีค่ะ ป้าซ่ามาแล้วค่ะ วันนี้ป้าจะชวนมาทำ แกงผักกาด แกงเผ็ดผักกาด ซึ่งเป็นอาหาร ที่เคยเห็นแม่ทำ เลยไม่รู้ว่าเป็นของภาคไหน ต้นสายปลายเหตุมาจากไหนนะคะ แต่เป็นของที่ ชอบกินมากเลยค่ะ เริ่มแรกก็ อย่างที่เห็นคือน้ำพริกแกงเผ็ด กับกะปินะคะ พริกแกงเผ็ด น้ำพริกแกงเผ็ดนี่ก็ประมาณสองช้อนนะคะ ช้อนครึ่งก็ได้ค่ะ ลองดูเดี๋ยวเผ็ดนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็น กะปินะคะ เรามาผัดให้หอมก่อนนะคะ ผัดให้น้ำพริกหอมและ ให้กะปิ กับน้ำพริก เข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แกงไทยต้องน้ำพริกกับ น้ำมัน คั่วกระทะให้หอมก่อน นี่จะถึงจะเรียกว่าแกงไทยนะคะ ทุกอย่างต้องผ่านความร้อน ให้ร้อนนะคะ อันนี้ใช้ไฟอ่อนสุดเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะ ไหม้ก่อนนะคะ จะสังเกตว่าคุณป้า ไม่ค่อยได้ตำน้ำพริกเองนะคะ เพราะว่า เนื่องจากเวลา แล้วก็ เรี่ยวแรง ในการตำ นะคะ ถือคติว่าร้านไหนอร่อยก็ร้านนั้นนะคะ เมื่อ เครื่องแกงหอมได้ที่แล้วนะคะ อันนี้เป็นหมู ที่เราแบ่ง มาจากทำกับข้าวก็คือ มะระนะคะ ต้มจืดมะระไว้ก็เลยแบ่งหมูต้มไว้เลยจะได้ เร็ว ต่อการประกอบอาหาร เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่หมู รวนเข้าไปนะคะ ส่วนน้ำซุปอันนี้เราก็เก็บไว้นะคะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็เทใส่ นะคะ น้ำพริกก็เข้ากันดีแล้วนะคะ ส่วนหม้อนี้ก็ เดือดนะคะ แล้วก็ เตรียมสับ ย้ายเลยนะคะ ย้ายหม้อ ทำไมเราถึงทำสองกระทะ นะคะ สังเกตไหมคะ เพราะว่าเราต้องการ ผัดน้ำพริกนะคะ ให้ได้ให้หอมก่อนนะคะ ผัดน้ำพริกให้หอม แล้วก็เข้าไปกับ กระดูกหมูนะคะ ซึ่งคุณป้าก็ ใส่สามชั้นเข้าไปด้วย ตามสไตล์คุณป้า ปิดไฟเลยค่ะ เพื่อจะได้ง่ายต่อการ เปลี่ยนถ่ายหม้อนะคะ อันนี้คุณป้าก็เหมือนเดิมใช้มือเดียว ทำกับข้าวอีกมือหนึ่งถือกล้อง เนี่ยค่ะ ความลำบาก เพราะว่าไม่รู้จะไปเหน็บขากล้อง ตรงไหนได้นะคะ สถานที่ไม่อำนวย เพราะนี่มันเป็นครัว บ้านๆ ครัวให้แม่บ้านทำกับข้าวนะคะ หรืออาหารไทย นะคะ อาหารไทยก็ทำข้างนอกนะคะ เดี๋ยว เอาน้ำล้าง เอาน้ำล้างสักหน่อย เหมือนล้างครกเลยค่ะ ประมาณเดียวกัน แต่นี่ล้างกระทะ เพราะว่าเสียดายน้ำพริก พริกแกงที่ติด กระทะนะคะ หมูมัน ผักกาดหินนะคะ ผักกาดหินนี้เป็นผักกาดที่ เขานิยมมาทานกับลาบ แต่คุณป้า ชอบเอามาทำ แกง แกงเผ็ดผักกาดนะคะ แกงเผ็ดผักกาดนี้ ใครรู้ว่าเป็นอาหาร ภาคไหนก็ช่วยๆบอกหน่อยนะคะ เป็นอาหารภาคไหนเอ่ย นะ ผักกาดหินเสร็จแล้วเดี๋ยวสักพักเราก็จะใส่ ผักชีลาวนะคะ นี่คือผักชีลาว เติมเข้าไป มีเท่าไหร่ใส่เข้าไป เมื่อวานก็สั่งผักมา ตอนนี้ก็สะดวกสบาย สั่งออนไลน์อย่างเดียวค่ะ ไลน์แมน Delivery ไม่ต้อง ไปเอง ชิมสักหน่อย นะคะ เติม เขาเรียกว่าปรุงรส ใส่น้ำตาล หนึ่งช้อนนะคะ ตัดความเค็ม กล้องจะระเบิดไหมคะเนี่ย เพราะว่า ร้อนเหลือเกินที่จับ อร่อยค่ะ เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะคะ แกงผักกาด หิน ใส่กระดูกหมูนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีลาว ไม่รู้จะว่าจะตั้งชื่อว่าแกงอะไรดี เดี๋ยวดูอีกทีนะคะ มาช่วยกันตั้งกันนะคะ แต่คุณป้าจะ ตั้งว่าแกงผักกาด แกงเผ็ดผักกาดนะคะ ใส่ผักชีลาว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe ให้เป็นรูปกระดิ่งกิ้งๆ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ